แกเขาเปิดร้านดอกไม้อยู่แถวออฟฟิศเราด้วยนะเปิดร้านดอกไม้ผู้ชายจริงเหรอวะก็แกบอกเอ็มพ่อแต่ยังไม่รู้ตัวก็ได้ไงบางทีการกระทำอาจจะได้ผลมากก็ได้นะเว้ยคุณตังระวังครับจริงแกเป็นตุ้ดหรือเปล่าเฮ้ยคุงจะจีบผมอ่ะฉันไม่จีบตุดฉลาดก็ฉลาดไงไม่มีผัวถูกต้องผมก็ฉลาดผมก็ยังไม่มีมัวถูกอีก ดอกไม้จะอลังการแค่ไหนแวนเพรจะสิบกันลัดสุดท้ายนะถ้าไม่ได้รักกันแล้วมันก็จบฉันโคตรเห็นด้วยกับคุณอะเดี๋ยวเอากระเช้าดอกไม้นี่ไปส่งที่เนี่์ฟรีดนะฉันต้องการคำอธิบายนี่อะไรเฮ้ยดอกก็แกบอกว่าแกเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอเพื่อนก็ต้องไปเป็นเพื่อนเพื่อนซื้อของได้ เราควรจะหาแฟนในสิ่งอย่างจริงจังได้แล้วหนูแหวนหนูกับเขาไม่ได้เป็นแฟนกันไม่เป็นก็เป็นเลยสิว่าไอ้แหวนฉันกับเขาไม่ได้มีอะไรกันเขาที่หาชีวิตเขาก็เริ่มปรึกษาฉันผม <c oughs> ไม่ได้คิดแหละเขาซะหน่อย <c oughs> ผมอยากอยู่คนเดียวพี่ก็รู้จริงเหรอแกชอบเขาอีแหวนแกลุกลีกคิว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 เมื่อไหร่จะขอหนูแหวนแต่งงานสักทีอะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อหนูบอกก็ได้ว่าก็หนูรูกันอยู่ ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทําไมคนคนนึงถึงจะอยากแต่งงานมีลูกมีครอบครัวเพื่อนฉันทุกคนนะแต่งไปไม่มีใครมีความสุขสักคนน่าเบื่อเนอะดีนะคุณกับผมมาเรื่องที่อยู่คนเดียวอะมีใครแอบชอบใครหรือเปล่าคะไม่เลยไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิดไม่หวั่นไหวเลยไม่ใช่ไม่มีเห็นขาคุณรู้มีไ ว่าจะรู้สึกอะไรเป็นไหม